โครงการที่เป็นนโยบายเร่งรัดอยากให้มีการดำเนินการต่อกันโดยรวดเร็วนะ
โครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน
ถัดมาค่ะ โครงการรถไฟความเร็วสูง กรุงเทพ นครราชสีมา และส่วนต่อขยาย นครราชสีมา หนองคาย สาม ค่ะ การเตรียมการเชื่อมรถไฟความเร็วสูง จีนกับลาว
โครงการก่อสร้างทางคู่ค่ะอันนี้สำคัญส่วนอีกหนึ่งโครงการคือโครงการก่อสร้างทางรถไฟทางคู่หัวหินประจวบแล้วก็รวมถึงโครงการทางคู่เส้นใหม่นะคะอีกสองเส้นทางคือเด่นชัยเชียงรายเชียงของแล้วก็บ้านไผ่นครพนมในการลงจากตำแหน่งครั้งนี้เนี่ยคุณนิรุตยอมรับจริงๆว่าก่อนหน้าที่จะเข้ามาเนี่ยไม่คิดว่าปัญหาจะเยอะขนาดนี้รู้แหละว่ามีปัญหาแต่ไม่คิดว่าจะมากมายขนาดนี้แต่สุดท้ายก็ผ่านมาได้ตลอดสี่ปีที่ผ่านมาถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยนะคะมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อที่จะพิจารณาสรรหาผู้ว่าการรถไฟคนใหม่แต่ก็มีการตั้งรักษาการขึ้นมาแล้วคือคุณจเรซึ่งเป็นรองผู้ว่าการรถไฟฝ่ายโครงสร้างแต่คนที่จะมาคัดเลือกแล้วก็เป็นประธานในการคัดเลือกเนี่ยคืออธิบดีกรมทางหลวงชนบท
ค่ะ คุณผู้ชมคะ ณ ขณะนี้เนี่ยเป็นช่วงรอยต่อนะคะในการหาผู้ว่าการรฟท.คนใหม่ แต่ว่าอดีตเนี่ยก็มีภาระงาน
อืม
มีความห่วงใย มีภารกิจที่อยากส่งไม้ต่อและให้รับมอบกันต่อไปด้วย รฟท.ตอนนี้เนี่ยก็ยังคงอยู่ในแผนฟื้นฟูกิจการด้วยนะคะ การหารายได้ก็เป็นสิ่งสำคัญและโครงการที่ยังคงจะต้องสานต่อกันไป
ค่ะ ซึ่งก็เป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจที่มีหนี้เยอะเหลือเกินนะคุณผู้ชม
ค่ะ
มีหนี้เยอะจริงๆแต่ว่าแผนสำหรับระยะยาวเนี่ยคือทำมาโดยตลอดและทำมาหลายรัฐบาล รถไฟการรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยเป็น เป็นรัฐวิสาหกิจที่มี ทรัพย์สินเยอะที่สุดแล้วกัน
ค่ะ ที่ดิน
ที่ดิน
เพียบเลย
แต่ไม่ได้ใช้ประโยชน์เพราะฉะนั้นโมเดลของทางการรถไฟแห่งประเทศไทยในช่วงที่ผ่านมาที่เป็นลักษณะของนโยบายเนี่ย ต้องการที่จะเอาที่ดินเนี่ยมาแปลง
ให้เป็นทรัพย์
แล้วก็มีรายได้ต่างๆเพื่อที่จะมาชดเชยในเรื่องของการขาดทุนจากการให้บริการของรถไฟ
ค่ะ
อันนี้เป็นโมเดลที่ดีแต่ตัวการรถไฟแห่งประเทศไทยนี้ต้องถ้าหากมองนะคุณนิชนันคือเป็นบริษัทแม่
ค่ะ อืม
แล้วก็จะมีบริษัทลูกซึ่งถูกตั้งมาแล้วและคอยดูแลการบริหารจัดการทรัพย์สินต่างๆบริษัทลูกจะโตกว่าแม่เนี่ย
ค่ะ
คุณนิรุฒมณีพันธ์บอกว่ามันก็แปลกๆนะ
เออ
อ่ะแต่ไม่เป็นไรมาดูค่ะสำหรับคุณนิรุฒมณีพันธ์ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยคนที่สิบเก้าต้องบอกว่าคนนี้ถือว่าเป็นตำนาน
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ลูกหม้อ ของการรถไฟแห่งประเทศไทย
มาจากสายแบงค์ใช่ไหมคะ
ข้ามห้วยมามานั่งแล้วอยู่ครบสี่ปี
ค่ะ
อืม
ก็เขารับตำแหน่งมาตั้งแต่ปี หกสาม นะคะ ยี่สิบสี่ เมษายน ก็หมดวาระไปแล้ว ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมา
ค่ะ
ค่ะ ทั้งนี้เองเนี่ยสิ่งที่เป็นโครงการที่เป็นนโยบายเร่งรัดอยากให้มีการดำเนินการต่อกันโดยรวดเร็วนะมีอะไรที่คาราคาซังอยู่บ้างนะคะหนึ่ง
อันนี้เลยอันนี้เลยไม่รู้จะเสร็จเมื่อไหร่ด้วย โครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน
โอ้โหอุปสรรคเยอะมากจริงๆ
เหนื่อย
ค่ะ
เหนื่อย
และและตรงนี้เนี่ยถ้าไม่สำเร็จเนี่ยการพัฒนา อี อี ซี เนี่ยก็มีผลกระทบตามไปด้วยนะคะ
ถูกต้องค่ะ
ถัดมาค่ะโครงการรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพนครราชสีมาและส่วนต่อขยายนครราชสีมาหนองคายนี่ก็อยากเห็นความคืบหน้านะคะเพราะว่าเวียดนามเองเขาไปจับมือกับสีจิ้นผิงแล้วในการทำรถไฟความเร็วสูงเชื่อมไปถึงจีนเลยนี่เป็นคู่แข่งของเราด้วย
ค่ะ
สามค่ะการเตรียมการเชื่อมรถไฟความเร็วสูงจีนกับลาวคือรางเราเนี่ยต่อกับเขาได้ไม่พอดี
ไม่ได้ไม่ได้ของเราเล็กกว่า
ไม่พอดี
ของเขาใหญ่กว่าแค่รางก็ไม่ได้แล้วนะคะโครงการก่อสร้างทางคู่ค่ะอันนี้สำคัญอันนี้ทำให้ดิฉันนึกถึงตัวเอกสารที่ท่านผู้ว่านก
ค่ะ อืม ธนาคารแห่งประเทศไทย
ส่งไปที่คณะรัฐมนตรีด้วยโครงการรถไฟทางคู่ระยะที่หนึ่งเนี่ยคือที่วางแผนกันไว้แล้วมีสายใต้นครนครปฐมชุมพร
ค่ะ ค่ะ
สายเหนือคือลพบุรีปากน้ำโพ สายตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าอีสานคือมาบกระเบากับชุมทางถนนจิระนะคะ
ค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งโครงการคือโครงการก่อสร้างทางรถไฟทางคู่
อืม
หัวหินประจวบนี่ตอนนี้ใครไปหัวหินนะ สถานีรถไฟหัวหินใหญ่โต
ค่ะ
สวยงาม
อืม
สะอาดสะอ้านนะคะแล้วก็รวมถึงโครงการทางคู่เส้นใหม่นะคะอีกสองเส้นทางคือเด่นชัยเชียงรายเชียงของแล้วก็บ้านไผ่นครพนม
เป็นภาระงานนะคะ ทีนี้ค่ะสิ่งที่ท่านฝากความหวังไว้นะคะกับผู้ว่าการคนใหม่ด้วยบอกว่าหากจะหาผู้นำสักคนเนี่ยเข้ามาในองค์กรนี้ก็ต้องหาคนที่กล้ากล้าอะไรบ้างแล้วก็ต้องคมด้วยคือชาร์ปกล้าตัดสินใจกล้าตัดสินใจแล้วก็คมในเรื่องการใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองค่ะ หากไม่กล้าและไม่คมเนี่ยจะทำให้ตัดสินใจผิดผิดปุ๊บก็ส่งผลกระทบกับองค์กรถ้าคิดที่จะทำตามเพียงนโยบายโดยที่ไม่ได้อาศัยความแม่นยำจากภาครัฐทั้งด้านกฎหมายและระเบียบตลอดจนประโยชน์สูงสุดขององค์กรเนี่ยเชื่อว่าไม่ด้านใดด้านหนึ่งย่อมได้รับความเสียหาย
ค่ะ
คือไม่ใช่สักแต่ว่ามีนโยบายลงมา แล้วก็ทำตามเลยคือต้องใช้ความรู้และประสบการณ์ที่มี
อืม
กล้าที่จะคิดและตัดสินใจและคมด้วย
แต่ว่าในตลอดสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยคุณนิรุตก็ต้องรับหน้าอยู่หลายเรื่องด้วยกันนะ
ค่ะ
ทั้งเรื่องของการ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องพื้นที่ทับซ้อนของเอ่อเขากระโดงเอ่ย
ค่ะ
อะไรเอ่ย
อืม
ที่เกี่ยวข้องกับคุณศักดิ์สยามชิดชอบเนี่ยท่านก็ออกมาแถลงแต่ว่า ในการลงจากตำแหน่งครั้งนี้เนี่ยคุณนิรุตยอมรับจริงๆว่าก่อนหน้าที่จะเข้ามาเนี่ยไม่คิดว่าปัญหาจะเยอะขนาดนี้ รู้แหละว่ามีปัญหาแต่ไม่คิดว่าจะมากมายขนาดนี้แต่สุดท้ายก็ผ่านมาได้ตลอดสี่ปีที่ผ่านมาถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยนะคะ มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อที่จะพิจารณาสรรหาผู้ว่าการรถไฟคนใหม่แต่ก็มีการตั้งรักษาการขึ้นมาแล้วคือคุณจเร
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นรองผู้ว่าการรถไฟฝ่ายโครงสร้าง
ค่ะ
นะคะแต่คนที่จะมาคัดเลือกแล้วก็เป็นประธานในการคัดเลือกเนี่ยคืออธิบดีกรมทางหลวงชนบท ซึ่งมีการตั้งกันขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ย้อนกลับไปเมื่อสักครู่ที่เราพูดถึงนะคะว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยมีทรัพย์สินเยอะเหลือเกิน เพราะฉะนั้นการตั้งบริษัทลูกขึ้นมาในโครงสร้างเนี่ยคือการตั้งบริษัทลูกขึ้นมาเพื่อที่จะทำกำไร
ค่ะ
แล้วเอากำไรนั้นมาชดเชยให้กับบริษัทแม่เพื่อที่จะลดภาวะการขาดดุลจากการให้บริการ
ค่ะ
ขนส่งสาธารณะทางราง
อืม
การรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยมีบริษัทลูกที่ชื่อ เอส อาร์ ที เอ
ค่ะ
เอส อาร์ ที เอ Asset จำกัด ชื่อบอกอยู่แล้วค่ะคุณผู้ชมคะ ดูทรัพย์สินอย่างเดียว
ค่ะ
ไม่ต้องดูอะไรเลยนะคะ
ค่ะ
จดทะเบียนจัดตั้งบริษัทเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามมติของครม.เมื่อวันที่
อืม
ยี่สิบเก้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
นี่เองนะคะ วัตถุประสงค์มาทำอะไรบ้าง บริการรับจ้าง บริหารจัดการสัญญาเช่าค่ะ แล้วก็ทรัพย์สินทั้งหมด ยังเป็นกรรมการสิทธิ์ของรฟท.ด้วยนะคะ บริการจัดสรรพื้นที่และเจรจาสัญญากับบุคคลที่สามค่ะ หรือว่าร่วมทุนกับเอกชนก็ได้ ในการที่จะรับโอนพื้นที่ไปดำเนินการให้เช่าช่วงพื้นที่ต่อเพื่อพัฒนา หรือว่าหาผู้ร่วมทุนในการพัฒนาพื้นที่ที่มีอยู่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็รวมไปถึงการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ การเช่าพื้นที่จากรฟท.อีกทีหนึ่ง หรือว่าซื้อที่ดินค่ะจากองค์กรอื่น และนำมาพัฒนาต่อนะคะ ในโครงการเพื่อเพิ่มมูลค่าสินทรัพย์ด้วยก็ได้ คือไม่ใช่แค่เอาเท่าที่มีมาบริหารจัดการให้เกิดรายได้เท่านั้นนะคะ สามารถไปซื้อมาบริหารจัดการด้วยก็ได้ ถ้ามีความจำเป็น
แต่ว่าขั้นต้นเนี่ยเอาที่ที่มีอยู่บริหารจัดการให้ได้ก่อน <laughs> โดยเฉพาะแถวบางซื่อเนี่ยจริงๆเป็นแผนมาหลายปีแล้วหลังจากที่เรามีสถานีกรุงเทพอภิวัตน์ตรงนั้นเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ในบริเวณโดยรอบเนี่ยแผนเดิมจริงๆของทางการรถไฟแห่งประเทศไทยจะพัฒนาพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยให้เป็น mall community เป็นการค้าปลีกต่างๆซึ่งตอนนี้มันก็ยังไม่เกิดขึ้น
อืม ใช่ใช่ ค่ะ
เราก็ต้องเดี๋ยวต้องเอาใจช่วยเพราะว่ายังไงก็ตามเนี่ยการรถไฟต้องทำเรื่องนี้ให้สำเร็จนะคะ
ค่ะ
ทีนี้คุณนิรุฒมณีพันธ์บอกว่าถ้ามีวิธีคิดที่ เอส อาร์ ที เอ เนี่ย มันมีอยู่แล้วเนี่ยต้องสร้างประโยชน์สูงสุดให้กับตัวเองว่าคุณมีทรัพย์สินเยอะ
อืม
ใช่ไหมคะคุณต้องเอาไปพัฒนาต่อเอาไปปล่อยเช่าเอาไปเจรจากับเอกชนต่างๆ
ค่ะ
ส่วนรฟท.ยังอยู่จุดเดิม คุณนิรุตบอกว่าไม่รู้จะสร้างขึ้นมาทำไมใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น
เพราะอยู่จุดเดิม
เอส อาร์ ที เอ ต้องผลักดันให้รฟท.มีรายได้มากขึ้น
อืม
นะคะแต่เราสร้างบริษัทลูกขึ้นมาเพราะเชื่อว่าคนรุ่นใหม่จะมีประสบการณ์และมีความรู้ที่เก่งกว่า
ค่ะ
ถ้าหากไปดูในโครงสร้างคุณนิชนัน
ค่ะ
รฟท.พนักงานรฟท.ส่วนใหญ่เป็นคนที่อายุเยอะมาก อ่าส่วนบริษัทลูกขึ้นมาเนี่ยคุณนิรุตบอกว่าก็มีแต่คนรุ่นใหม่เข้ามาอยู่นะคะซึ่งการพัฒนาที่ดินในพื้นที่เชิงพาณิชย์ก็ถือว่าเป็นรายได้หลักของรฟท.เพราะรายได้จากการเดินรถส่วนหนึ่งเนี่ยแน่นอนว่าไปช่วยเหลือประชาชนคุณจะทำกำไรเยอะไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ต้องเป็นการชดเชยและการดำเนินการด้านระบบสาธารณูปโภคหากไม่กำกับ เอส อาร์ ที เอ ให้ดีสุดท้ายรฟท.จะไม่มีที่ดินและไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย
โอ้ นี่น่าสนใจมากนะคะเพราะฉะนั้นก็หมายความว่าบุคลากรที่ยังอยู่ในรฟทเนี่ยก็ก็ต้องพัฒนาไปด้วยเหมือนกัน
เออ ดิฉันว่าต้องมีอะไรบางอย่างเดี๋ยวลองไปลองคุยหน่อยไหมก็น่าสนใจอยู่นะอ่ะ
ร่วมกัน ค่ะ
ปัญหาโปรเจกต์นะคะที่อาจจะมีอยู่ซึ่งก็อยู่ในพื้นที่ของรฟท.เพราะว่าเป็นเอ่อเป็นเจ้าของพื้นที่แล้วกัน
ค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นของเขา ไอซี
ใช่
ดี ลาดกระบังเนี่ยคือเป็นพื้นที่ของการรถไฟแล้วก็ให้เขาเช่าใช่ร่วมทุนกัน
ร่วมทุนกัน ค่ะ โครงการนี้นะคะก็เป็นโครงการในการสรรหาเอกชนเข้ามาร่วมทุนละค่ะ เป็นผู้ประกอบการสถานีบรรจุและแยกสินค้ากล่องนะคะ หรือว่าเรียกว่า ไอ ซี ดี อยู่ที่ลาดกระบัง
อยู่ตรงนี้เนี่ยคุณนิชนันอยู่ไม่ไกลจากบางนาตึกเนชั่นเนี่ยค่ะเลยไปหน่อยแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าลาดกระบัง
ค่ะ
นะคะตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าควรดำเนินการเพื่อที่จะหาข้อยุติเนื่องจากโครงการมีความสำคัญต่อรฟท.นะคะแล้วก็รวมถึงระบบการขนส่งสินค้าจากลาดกระบังไปยังท่าเรือแหลมฉบังคือ มันเป็นคอขวดตรงนี้
อืม
มันยังจัดการไม่ได้สักทีคือก็อยากจะให้เสร็จสิ้นเรียบร้อยหากมีกระบวนการหากระบบมีความสมบูรณ์ค่ะคุณผู้ชมทั้งต้นทางแล้วก็ปลายทางจะทำให้การขนส่งสินค้าด้วยระบบรางมีความคล่องตัวมากขึ้นอยู่
ค่ะ
สองถึงสาม เท่าตัว
โอ้แต่ยังหา
เป็นปัญหามาสักพักละ
ใช่นะคะ เอกชนก็ยังหามาร่วมทุนแล้วได้ข้อยุติเนี่ยยังไม่ได้นะคะควรจะเร่งรัดในส่วนนี้ ส่วนภารกิจที่เหลือนะคะ ที่อย่างที่บอกไปว่าจะต้องเร่งรัดมีอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างนะคะ มีโครงการรถไฟทางคู่ระยะที่สองเนี่ยรวมเจ็ดเส้นทางนะคะ โครงการรถไฟส่วนต่อขยายสายสีแดงตรงนี้เนี่ยก็ต้องทำต่อนะคะ ให้แล้วเสร็จอีกสามเส้นทางด้วยกัน รถไฟความเร็วสูงตรงนี้ก็ต้องต่อเนื่องนะคะ ระยะที่สองไฮสปีดไทยจีน การพัฒนาที่ดินค่ะ ในการหารายได้ช่วยเหลือองค์กร แล้วก็ต่อยอดไปถึงสังคมด้วยนะคะ ก็เป็นไม้ต่อที่ส่งไป รวมถึงการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงการให้บริการรถไฟไทย ตรงนี้แต่จริงๆเนี่ยก็พัฒนามาเยอะนะคะ ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยสี่ปีนี้เราจะได้เห็น อย่างน้อยๆเนี่ยอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆ ที่ทำคอนเทนต์ออนไลน์เขาเดินทางด้วยรถไฟ
อันนี้ฉันเห็นเยอะ
ไป อ๋อ
จองได้ไหมก็ไม่รู้นะค่อนข้างที่จะแน่นพอสมควรแล้วก็จะมีรถไฟที่เป็นตู้ขบวนที่อาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยเคยเห็นเท่าไหร่แล้วก็ไม่ได้วิ่งแบบบ่อยๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นในโอกาสพิเศษแต่ว่าในกรณีที่เป็นรถตู้
ค่อนจะแน่น ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
standard เป็นขบวนที่ standard แล้วมีความทันสมัยมีความใหม่แต่เนี่ยให้บริการมาสักพักแล้วก็น่าสนใจก็เอาใจช่วยนะคะเพราะว่าทางรัฐวิสาหกิจอย่างการรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยเป็น
ค่ะ
รัฐวิสาหกิจสำคัญให้บริการขนส่ง ทางราง
ค่ะ
กับประชาชนซึ่งก็ต้องบอกว่าส่วนใหญ่และเป็นกลุ่มคนที่มีรายได้น้อยนะคะแล้วก็การขนส่งต่างๆจริงๆพัฒนาได้
อืม ค่ะ
นะคะถึงแม้ว่าในช่วงที่ผ่านมาจะมีปัญหาเรื่องของเอ่อการขาดทุนแต่มีทรัพย์สินเยอะเพราะฉะนั้นการกลับมาเพื่อที่จะให้มีรายได้มากขึ้นเนี่ยถือว่าไม่ใช่เรื่องยาก
อืม
เดี๋ยวรอผู้ว่าการรถไฟคนใหม่เข้ามาดำรงตำแหน่งคาดว่าจะใช้เวลาประมาณสัก สองถึงสาม เดือนด้วยกันค่ะ
ค่ะ
หนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจ
มีขายแล้วที่ ซี เอ็ด Book Center ทุกสาขาตั้งแต่สิบเก้าเมษายนเป็นต้นไป
ตั้งแต่สิบเก้าเมษายนเป็นต้นไป